ใครที่เล่น TikTok นะช่วงนี้ก็จะเห็นเลยว่าขึ้นฟีด TikTok เยอะมากๆคนดูหลายล้านเลยเกี่ยวกับประเด็นวิจารณ์สำหรับคุณแม่มีคุณแม่อยู่หนึ่งท่านเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะแล้วก็ลูกชายคนนี้เป็นออทิสติกนะคะและสำคัญคือเป็นหนุ่มแล้วอายุ 25 ปีคอนเทนต์ของคุณแม่นี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวการควบคุมตัวเองกับสถานการณ์ต่อหน้าคือลูกเนี่ยที่เป็นออทิสติกเนี่ยมีอารมณ์หลายอย่างมากไม่จะเป็นอารมณ์โมโห อารมณ์หิว อารมณ์บ่นอารมณ์ด่าอารมณ์เสียงดังอารมณ์โวยวายและอารมณ์ทางเพศงานนี้บอกเลยว่าคุณแม่ท่านนี้ถ่ายคลิปไลฟ์สดทุกครั้งที่น้องมีอาการแบบนี้เรื่องราวนี้เคยเกิดวิพากษ์วิจารณ์ใน TikTok มาช่วงระยะหนึ่งแต่ล่าสุดบอกเลยว่าดราม่าใหญ่โตด้วยค่ะเพราะว่าเป็นคลิปที่น้องแอบดู แบบว่าสิ่งล่อแหลม18 บวกและคุณแม่เปิดประตูมาเจอพอดีแล้วน้องกำลังมีอารมณ์แล้วคุณแม่ก็ไปสอนน้องนะคะสอนก็มีการจุ๊บปากเกิดขึ้นแล้วน้องก็ถอดเสื้อผ้าคุณแม่ก็จุ๊บแล้วจุ๊บอีกทำให้หลายคนรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่าคุณแม่ จนเรื่องดังดังจนถูกแชร์เยอะมากเรื่องนี้ก็เลยมาถึงหูแอนนี่บรูคนี่แหละค่ะซึ่งแอนนี่บรูคบอกเลยว่าเขาไม่ขอทนเพราะว่ากระแสโซเชียลมันรุนแรงมากๆเกิดการเข้าใจผิดด้วยจากการสอนลูกแบบนั้นลูกที่ป่วยด้วยเนาะทั้งนี้นั่นคือเขาโพสต์ผ่าน Facebook ระบุส่วนตัวว่า ยังไงก็ไม่ได้ค่ะแม่มันไม่ได้บอกว่าน้องเป็นเด็กพิเศษแต่ ถามไปว่าน้องเอาคลิปลงได้ไหมและถามกลับคำเดียวว่าวิจารณญาณควรอยู่ที่ใคร ติดตามได้ใน TikTok มาติดตามมา TikTok มาหลายปีแล้วแล้วก็ไม่เคยคอมเมนต์แต่ครั้งนี้บอกเลยว่ามันเหลืออดเหลือทนเพราะว่าหลายคนดูแล้วเขาก็ไม่ใช้วิทยาทานในการดูก็เลยกลายเป็นว่าถูกแชร์ถูกเยอะแยะมากมายและบางทีคุณแม่น่ะถ่ายเกินจนไม่ฟังลูกทำให้ลูกอ่ะมีอวัยวะเพศที่แข็งตัวขึ้นและยังแม่น่ะยังนั่งหัวเราะถ่ายไปนั่งหัวเราะไปบอกเลยว่าเลิกเล่นได้เถอะค่ะแม่โซเชียลแบบนี้มันสองแง่สองงาม ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเข้าวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากเลยบอกเลยว่าน้องควรไปรักษาอย่างถูกต้องดูแล้วเหมือนแม่จะป่วยมากกว่าน้องและสำคัญคือการดูแลลูกได้และควรอยู่ในกับผู้เชี่ยวชาญที่จะได้บอกวิธีกันชัดเจนว่าควรรักษาแบบไหนที่ถูกต้อง เรื่องนี้ตุ๊กกี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ตามน้องคนนี้จากการโพสต์ของคุณแม่มันเด้งขึ้นมาเองว่าคนดูเยอะไงคะทั้งนี้คิดไว้ในใจว่าสักวันหนึ่งต้องมีดราม่าสุดท้ายก็มีจริงๆซึ่งล่าสุดคุณแม่ก็ยังโพสต์คลิปนะการเต้นของน้องคือน้องเนี่ยเป็นคนกล้าแสดงออกและชอบพี่เบิร์ดธงชัยมากชอบบี้สุกฤษฎิ์มากแต่ว่าวิธีการถ่ายคลิปตลอดเวลาของคุณแม่ทำให้ถ้าเกิดใครดูดีๆจะเห็นว่าน้องน่ะมีอาการกดดัน แล้วก็สำคัญเหมือนไม่สบายใจเพราะฉะนั้นคุณแม่คะบางคอมเมนต์มันเป็นประโยชน์ต่อคุณแม่มากและบางคอมเมนต์คุณแม่ก็รู้ว่าถ้าปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านแต่ว่าหนูเชื่อว่าคอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์ที่เขาชี้นำน่ะคุณแม่ลองอ่านดูแล้วก็ปรับใช้กับชีวิตคุณแม่นะคะก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่แล้วก็น้องลูกชายวัย25 ปีนี้ด้วยนะคะ